ครับตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณ Trisit นะครับ ซี อี โอ และรองประธานกรรมการนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้ทางคุณ Trisit เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้นโยบายนะครับ แล้วก็ทิศทางของ เอเชียอินเตอร์โปรดักต์เนี่ยครับ ตอนนี้ขับเคลื่อนกันยังไงบ้างครับ
ก็นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเอเชียอินเตอร์โปรดักต์ของเรานะครับ ก่อตั้งมาตอนแรกเนี่ยเราขายแบบระบบซิงเกิลก่อนนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดี
ครับ ครับ
นะครับ เปิดตัวเนี่ยเดือนแรกขายไปได้ แปด ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าหากว่าคิดเป็นมูลค่าขายปลีกนี่ก็ สิบสาม ล้านบาท ที่ให้การตอบรับเพราะว่าสมาชิกเนี่ยนะครับเล็งเห็นว่านะครับ กาแฟของเราได้รับรางวัลด้วยไม่ใช่ไม่ใช่โนเนมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ
ที่สำคัญก็คือแผนการตลาดของเรา
อื
แผนการตลาดของเราที่ผู้บริหารเนี่ยช่วยกันคิด
ม ครับ
ช่วยกันคิดทั้งสี่ท่านเนี่ยนะว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนหรือสมาชิกเนี่ยตอบโจทย์คือปลดหนี้ได้จริงนะครับ
ครับ
มีรายได้ได้จริง เราเทียบว่าไม่ต้องจะถือว่าเป็นการลงทุนก็ไม่ใช่ครับ
ครับ
ซื้อกาแฟมาทาน เขาเรียกว่าซื้อกินซื้อใช้ได้เงิน
อืม โอ้คอนเซปต์
เปลี่ยน
คอนเซปต์
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเท่านั้นเอง
ครับ
คุณคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเลย
เออ
เพราะทุกท่านก็ต้องทานกาแฟกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าทานที่นู่นอาจจะไม่มีรายได้ แต่ทานกับเรานะครับ เราช่วยปลดหนี้ได้ด้วยแผนการตลาดอันสุดยอดครับ
อืม
และที่สำคัญที่เราผู้ภาคภูมิใจนะ
ครับ
สคบก็ผ่านแล้ว
อืม
แผนการตลาดอันทรงพลังของเราสคบผ่านแล้วครับ เพราะฉะนั้นค่ายอื่นนะครับ
อืม
เราไม่ได้ว่าอะไรแต่จะต้องเหลียวตามองแน่นอนว่านะครับ
ครับ
รายได้ที่มอบให้กับสมาชิกนั้นน่ะเป็นรายได้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
และเราจะปลดหนี้ให้กับประชาชนได้จริงอย่างไรติดตามครับ
ครับ โอเค ในฐานะที่ท่าน ซี อี โอ และก็รองประธานกรรมการนะครับ ตอนนี้เป็นคนเขาเรียกเป็นคนวางร่วมวางกลยุทธ์นะครับ
ใช่ครับ
หลังจากนี้ เอเชียอินเตอร์โปรดักต์ จะขับเคลื่อนยังไง วางกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
อ๋อโอเค ของเรานะครับก็จะมีการประชุมออนไลน์ทุกค่ำคืนนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการ โอ พี พี หรือเปิดโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ด้วยออนไลน์ และออฟไลน์ก็หมายถึงว่าเราจะมี โอ พี พี สัญจรนะครับ
ครับ
ไปตามจังหวัดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราเพิ่งเปิดตัวไม่นานแต่เรามี center หรือสาขานะครับถึง สามสิบ สาขาแล้ว
อืม
อันนั้นถือว่าเป็นจุดกระจายนะครับ กระจายสินค้า
ครับ
และกระจายธุรกิจ เป็นการขยายธุรกิจทั่วประเทศ อันนี้คือเป็นการขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราก็คือผู้บริหารเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่แต่ออฟฟิศ
อ่า
เราจะไปพบปะสมาชิก
ลงพื้นที่
ลงพื้นที่ไปเยี่ยม center ไหนนะครับ ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าอยากให้เราไปช่วยเรายินดีนะครับ
ครับ
เราเราเป็นผู้บริหารที่ไม่ใช่ว่าอยู่บนหอคอย
ครับ
เราต้อง ต้องทำยังไงก็ได้ให้เป็นไปตามสโลแกนของเราครับ Icon Coffee กาแฟปลดหนี้ของคนไทย
อ๋อ ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ท่าน ซี อี โอ นะครับ ฝากทิ้งท้ายนะครับว่าวันนี้การทำธุรกิจ เอเชียอินเตอร์โปรดักต์นะครับ
อืม
การจะทำให้ประสบความสำเร็จต้องเริ่มจากอะไรครับ
โอเคนะครับผมก็มีสูตรอยู่นะฮะเขาเรียกว่า สี่ ที กำลังดี
โอเค
นะเดี๋ยวดู
ทีที่หนึ่ง
ทีที่หนึ่งคือเทรน
เทรน
เทรนของสินค้า
ครับ
เราไม่ได้ขายทีวีเราไม่ได้ขายตู้เย็นหมายความว่า
ครับ
เมื่อไหร่มันจะเสียหรือว่าซื้อซ้ำอีกนานหลายปีแต่กาแฟแก้วหนึ่งทานแป๊บเดียวหมด
ครับ ครับ
สินค้าที่เหมาะตอบโจทย์นะครับต้องเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปและซื้อซ้ำใหม่อีกในระยะเวลาสั้น
อืม
ลูกค้าเก่าซื้อใหม่ก็เป็นลูกค้าใหม่อยู่ดีนะครับแล้วก็หมุนเวียนทุกวันทุกวันเทรนที่สอง
ครับ
ทีที่สองนะครับ
ครับ
คือทีม
ทีม
ไม่ว่าคุณจะมีแผนการตลาดสินค้าดีขนาดไหนแต่ทีมอะทีมเวิร์กหนึ่งไม่มีประสบการณ์นะครับสองไม่มีความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับไม่เป็นไม่ไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะ
ครับ ครับ
ทีมนี่สำคัญมากของเราดูนะฮะที่มาเนี่ยรักกันเหมือนพี่น้อง
ครับ
นะผู้บริหารกับสมาชิกนี่ไม่ได้ถือตัวเลย
ครับ
นะครับและเรามีเป้าหมายเดียวกันเลยก็คือว่าเราจะต้องสร้างรายได้ให้ได้
ครับ
ทีที่สามนะครับเขาเรียกว่า timing timing เนี่ยสำคัญใช่
เวลา
เราเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยคนที่อยู่ต้นสายเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับ
ครับ
และขณะนี้ก็ยังถือว่ายังต้นสายอยู่นะยังไม่สายเลยนะมานะครับ ทีสุดท้าย
ครับ
เขาเรียกว่า training
ครับ
training หมายความว่าเรามีการฝึกฝนพัฒนาบุคลากรนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้บริหารก็ดีนะครับแม่ทีมแม่ทัพเราต้องมีการฝึกฝน
ครับ
สอนงานนะครับให้เป็นไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทำเองโดยที่ ทำไปแบบว่าฉันจะทำยังไงเราก็มีทีมงานที่จะ training
ครับ
นี่คือ สี่ ที
ครับ
D คืออะไร D ก็คือ drive drive ที่แปลว่าขับเคลื่อนนะครับเราต้องมี
ขับเคลื่อน
สี่ ที นี้
ครับ
มันถึงจะขับเคลื่อนไปได้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ มั่นใจว่านะครับ มันจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ของธุรกิจขายตรงที่ขาวสะอาด
ครับ
แบบมืออาชีพและมอบรายได้ให้กับสมาชิกอย่างแท้จริงครับ
ครับ นี่ก็เป็นคำยืนยันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเทคนิคนะครับ กลยุทธ์ที่จะขับเคลื่อนเอเชียอินเตอร์โปรดักต์นะครับ ไป ให้ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณไตรสิทธิ์นะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา และก็ที่สำคัญวันนี้นะครับ ได้กระจ่างมากนะครับว่าวันนี้ เอเชียอินเตอร์โปรดักต์จะไปในทิศทางไหน และก็เป็นธุรกิจสีขาวจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าวันนี้นะครับ หลังบ้านเป็นอย่างไร เมื่อมีหน้าบ้านแล้วหลังบ้านจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวไปพบกันครับ